สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล ก็ทางหน้าจอเลยนะครับ พอดีมีพี่นะครับที่เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งเนาะเขาถามผมในบ้านฟ้า ประมาณนะครับว่าเขาว่าทำกขสี่หนึ่งนะครับทำ ข้าวปลูก ให้ศูนย์สุราษฎร์ แต่รุ่นนี้ไม่ได้เผาฟาง <laughs> แล้วผมก็บอกผมจะทำคลิปให้เนาะแต่สรุปแล้วนะครับผมลืมเขาถามมาตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาแล้วนะครับก็ขอโทษทีนะช่วงนั้น น่าจะ ทำนะครับน่าจะติดงานหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับวันนี้เขาทักมาอีกรอบหนึ่งเนาะอยากให้ผม ทำคลิปให้ฟังพอดีเขาจะหว่านข้าวแล้ว ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับเกี่ยวกับ สูตรการทำนา กขสี่หนึ่งผมบอกได้เลยว่ากขสี่หนึ่งเนี่ย คือข้าวสายพันธุ์แรกเลยที่เป็น จุดเริ่มต้นของคำว่าข้าว ไร่ละตัน นะครับไร่ละตันกว่าไร่ละตัน ผมเคยทำมาแล้วตั้งแต่เป็นกขสี่หนึ่งดั้งเดิมเลยนะครับแล้วที่หยุดทำนะเพราะว่ามีเหตุผลเดียวเลยนะครับผมทำติดต่อมาหลายปี และมันเกิดเชื้อราหรือว่าเรียกว่า ลาหลุมลาน้ำหมากนะครับแล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียก อพอเกิดเชื้อราเนี่ย ผมก็มีปัญหานะครับด้านถามเกษตรกรด้วยกันที่อยู่แถวนี้แหละแถวที่ผมทำนี่แหละ ก็ถามตัวยานะครับไม่มีใครบอกเลย จนผมไปเจอเนาะว่าเขาอะคนที่ผมถามนะเขาก็ไปซื้อยาตัวนี้มานะครับอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมอะกลัวว่าพี่น้องท่านอื่น จะเจอเหตุแบบผมนะครับเพราะว่าการที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้นั่นหมายความว่า เราจะขาดทุนสูญเสียเงินเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือทำนาแล้วไม่ได้เกี่ยว บางครั้งได้เกี่ยวก็ขาดทุนเนาะเพราะว่าการทำนาก็ถือว่าเป็นอาชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลย ก่อนจะรับชมรับฟังข้อความนี้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า สูตรปุ๋ยนะครับที่ผมจะพูดในเนี้ยมันเป็นสูตรเฉพาะตัวของผมที่ผมทำมาแล้วมันจะไม่มีแหล่งอ้างอิงจากที่อื่นนะครับดังนั้นอย่าเอาข้อมูลของผมไปเปรียบเทียบกับที่อื่นๆนะมันจะเกิดความขัดแย้งนะครับกันเปล่าๆนะครับ ก็เอาง่ายๆเนาะอย่าสร้างศัตรูนะครับผมโอเค เริ่มกันเลย ผมเอาข้อมูลนะครับตัวนี้มาจาก กองวิจัยและพันธุ์ข้าวกรมการข้าวนะครับแต่ผมจะซูมให้รู้นะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับมีที่มายังไง ก็เอาข้อมูลสำคัญเนาะ นะครับข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่งเนี่ยเป็นข้าวเจ้า ไม่ไวต่อแสงนะครับหรือว่าข้าวนาปัง มีความสูงประมาณหนึ่งร้อย สี่เซนติเมตรนะครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวัน กอตั้งต้นแข็งใบและกาบใบสีเขียวนะครับ อ่าก็ปุ๊บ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 อ่าผลผลิตโดยประมาณนะครับก็จะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมต่อไร่ นะครับก็ประมาณนี้เนาะข้อมูลสำคัญเราได้มาแล้ว คือหนึ่งนะครับเรารู้แล้วว่าเป็นข้าวอายุเก็บเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยวัน และข้อที่สอง ให้ผลผลิตต่อไร่นะครับเพียงแค่เจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัม แต่ ท่านที่ทำกขสี่หนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ว่า กขสี่หนึ่งจะไม่ได้ไร่ละตันจะไม่ได้เกินไร่เกินนานะ ทำได้ครับ พี่น้องเกษตรกรที่เอาสูตรร่มโพไปทำก็ส่งข่าวกลับกันมาเยอะเลย ได้เกินไร่เกินนา แต่ตอนนี้นะครับหลายบริษัทเอกชนเนี่ยเขานำ พันธุ์กขสี่หนึ่งเนี่ยไปพัฒนานะครับเกิดมาเป็นเนี่ย สี่หนึ่งพวงนะครับแล้วก็มีกขสี่หนึ่งจัมโบ้ เนี่ยที่ว่าผลผลิตมันก็จะกระเถิบขึ้นไปอีกมันจะคล้ายๆกับกขหกหนึ่งนะครับที่ว่าผลผลิตเท่านี้แต่มันมีแปดเก้าที่คือพัฒนาสายพันธุ์ระหว่างหกหนึ่งนะครับกับสายพันธุ์ที่เขาเอามาผสมกันเกิดเป็น แปดเก้ามันก็ให้ผลผลิตมากกว่าหกหนึ่งไปอีกหรือว่าหกหนึ่ง เค เค อะไรเงี้ยเห็นไหม ยิ่งเกิดการพัฒนานะครับมันจะได้แต่ข้อดีทั้งนั้นเลยเพราะว่าคำว่าการพัฒนาคือทำให้ดีกว่าเดิม ก็อันนี้ก็เป็นนะครับเป็นจากบ้าน TikTok เนาะที่ผมเอามานะครับที่เขา ลงไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับอ่ะเรามาคุยเรื่องสูตรปุ๋ยกัน สูตรปุ๋ยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่ากขสี่หนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้สูตรปุ๋ยที่มีอายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อย วันขึ้นไปนะครับ สูตรปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับผมแนะนำนะให้หว่านที่อายุสิบสี่วัน สูตรก็เป็น สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับ อัตราส่วนสิบกิโลต่อไร่ เราต้องการที่จะกระตุ้นรากเหมือนเดิมครับสไตล์ร่มโพ การจะทำข้าวให้ได้ผลผลิตสูงที่สุดจำไว้เลย จะต้องทำให้ ต้นใหญ่ รวงใหญ่ เมล็ดเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรนะเขาจะได้ผลผลิตแบบเต็มที่นะครับและเผลอๆว่ามากกว่าที่เขาระบุมาอีก การที่เราจะเริ่มให้ข้าวต้นใหญ่เนี่ยใครๆก็รู้นะครับว่ามันต้นใหญ่ใครก็อยากได้ต้นใหญ่ แต่จะทำยังไงล่ะให้ข้าวต้นใหญ่ ก็ต้องทำให้ข้าว รากยาวนะครับหากินเก่ง คนเนี่ยถ้าหากินเก่งหรือว่าสัตว์เนี่ยหาตัวไหนกินเก่งเนี่ย ตัวนั้นนะครับก็จะโตไว อ้วนอ่าอะไรประมาณเลยนะตัวใหญ่แต่ถ้าใครที่มันไม่ค่อยกินอ่ะตัวก็จะเล็กผอมนะครับข้าวก็เหมือนกันถ้ารากต้นไหนเนี่ยแผ่ได้ดีนะครับกระจายได้ดี อ่ามีความยาวรากมีความยาวมีความอวบต้นข้าวก็จะใหญ่ มันก็จะเป็นสเต็ปเลยก็คือรากยาวหากินเก่งต้นใหญ่ รวงใหญ่เมล็ดเล็กเมล็ดเยอะนะครับตามไปประมาณนี้ ก็กระตุ้นด้วยไนโตรเจนล้วนๆเลยนะครับ สูตรปุ๋ยรอบที่สองนะครับห่างจากรอบแรกสิบสองวัน ทำไมต้องห่างสิบสองวัน โดยปกติแล้วปุ๋ยเคมีนะครับจะมีฤทธิ์ประมาณสิบห้าวัน ถ้าเราใส่ สิบห้าวันเนี่ยก็แสดงว่า ข้าวเนี่ยมันจะเหลืองนะครับมันจะมีโอกาสเหลืองแต่สูตรร่มโพไม่ครับเราจะไม่รอให้ข้าวเหลือง ข้าวกำลังเขียวอยู่เนี่ยกำลังงามกำลังรากกำลัง กินปุ๋ยอย่างอร่อยเนี่ยเราเติมปุ๋ยเติมอาหารไปต่อเนื่องครับ อย่าให้เขาหยุดการเจริญเติบโตเด็ดขาดนะ ก็เราก็จะใส่ไปที่อายุยี่สิบหกวัน เป็นสูตรสามต่อหนึ่งนะครับก็คือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งส่วน ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปหว่านอัตราส่วนสิบห้ากิโลต่อไร่ นะครับ และหลังจากนั้นสิบสองวันต้องกระตุ้นอีกรอบนะครับ ก็คือรอบที่สามที่อายุสามสิบแปดวันกระตุ้นกันติดๆเลยนะครับข้าวช่วงนี้จะสวยมากเลยนะจะโตดีนะครับต้นใหญ่แตกกอดีเพราะว่าเขา กินอาหารเพียงพอเรากระตุ้นต่อเนื่องเลย สูตรก็เป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับหนึ่งส่วน ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนอัตราส่วนสิบห้ากิโลต่อไร่ ทำไมร่มโพต้องแนะนำให้ใช้ยูเรียด้วย ใช้สูตรอื่นได้ไหมใช้สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ได้ไหม ที่จริงมันก็ใช้ได้นะแต่ผมแนะนำเป็นยูเรียดีกว่าครับเพราะว่ายูเรียเป็นอะไรที่ กระตุ้นรากแรงที่สุดแล้วนะ แล้วถ้าเราเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยเราใช้ไม่ถึงห้ากิโลด้วยนะครับลองนึกดีๆนะลองเอามาหารมาคูณดูสิบห้ากิโลต่อไร่อ่ะ อ่า นะครับลองนึกภาพดูนิดเดียวนะครับเราใช้เพื่อการกระตุ้นราก ข้าวเนี่ยเขาจะได้ กินปุ๋ยได้ดีนะครับ และรอบที่สี่นะครับใส่สี่รอบนะ รอบที่สี่เนี่ยผมจะแนะนำนะครับให้พี่น้องเกษตรกร สังเกตข้าวต้นกลม ถ้าเป็น สี่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบวัน นะครับเจ็ดสิบวันเนี่ยข้าวจะเริ่มกลมแล้ว พอเริ่มกลมเราก็ใส่เป็นสูตรสิบห้า สามตัว ก็เป็นปุ๋ยครบสูตรนะครับ ก็เป็นสูตร ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อัตราส่วนสิบกิโลต่อไร่นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะสูตรรับท้องเนี่ยปุ๋ยสูตรรับท้องเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญน้อยที่สุดเลย พอเราฟังนะครับพอเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตได้เลยว่า ปุ๋ยรอบสาม กับรอบสองเนี่ยรอบสองรอบสามเนี่ยพอมารอบสามมาถึงรอบสี่เนี่ยห่างกันพอสมควร นะครับเห็นไหมห่างกันเท่าไหร่ห่างกันเยอะอะถ้าเจ็ดสิบวันก็สามสิบแปดวันก็ เป็นเดือนนะครับห่างเป็นเดือนหลายท่านบอกว่าโอ้โหแล้วข้าวนะครับ มันไม่ อ่ามันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่เหลืองมันไม่เป็นนู่นเป็นนี่เหรอต้นแล้วต้นมันไม่เล็กไม่ผอมเหรอพี่น้องเกษตรกรจำไว้นะ ถ้าข้าวเนี่ยเขาต้นใหญ่เขาอวบแล้วเนี่ย ต่อให้เราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ เขาก็ต้นใหญ่เขาไม่แบนไปแล้วนะครับต้นเขามีแต่ใหญ่ขึ้น ก็พอถึงอายุเนี่ยพอถึงอายุสามสิบแปดวันฟังผมดีๆนะพอถึงอายุสามสิบแปดวันเราใส่ไปเนี่ย ก็เราก็นับอีกประมาณ อ่า สิบห้าวันนะครับ ก็สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสามวัน พอถึงอายุห้าสิบสามวันเนี่ยปุ๋ยที่เราใส่ในรอบที่สามมันก็จะเริ่มหมดฤทธิ์แล้วและคราวนี้นะครับเราก็เหมือนว่าเราส่งไปจะสุดทางแล้ว ที่เหลือก็ให้เขาหากินเอง เขาเนี่ยต้นข้าวเนี่ยเขาก็จะโตช้า นะครับแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราใส่ถึงรอบสามแล้วเนี่ย ต้นใหญ่นะครับ ข้าวต้นใหญ่ข้าวพร้อมที่จะท้องแล้ว ที่เหลือก็คือกำไรนะครับถ้าดินพี่น้องเกษตรกรดี พี่น้องเกษตรกรมีการหมักฟางเอาปุ๋ยคอกอ่ารองพื้นทำนู้นทำนี้ ต้นข้าวมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ อ่าจากจากแทนที่มันจะใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยก็คือใหญ่พอสมควรแล้วพอดินเราดีเนี่ยเขามีธาตุอาหารธรรมชาติให้กินเนี่ยเขาก็ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็จะประมาณนี้นะเชื่อผมเถอะ ข้าวถ้ามันกินปุ๋ยต้นใหญ่แล้วนะครับ ไม่มีทางที่มันจะต้นเล็กลงมาได้ นะครับตรงเนี้ย ผมลองสังเกตแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพูดปากเปล่านะ หรือว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรนะจำไว้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งอ่าไม่ใช่อีกวิธีหนึ่ง ผมลืมพูดไปผมลืมใส่สั่งไป หลังจากใส่ปุ๋ยรอบที่สามนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยประมาณห้าวันเนี่ยต้องเดินนะครับ ต้องเดินสำรวจแปลงแล้ว ดินตรงไหนไม่ดี ข้าวตรงไหนแกนหนาไม่เหลือง เราต้องพรมปุ๋ยนะครับเอาปุ๋ยสูตรสองนี่แหละ ไปพรมแต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าแต่ส่วนมากอะ ข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยวันและเราใส่ปุ๋ย สี่รอบเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยแก่นนะครับน้อยมากนะนอกจากหวานหนาจริงๆ ถ้าหวานหนาจริงๆเนี่ยโอ้โหมีปัญหานะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรสงสัย นี่เลยนะครับ โทรสายตรงมาหาผมก็ได้นะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับหรือว่าจะพิมพ์นะครับอ่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า เบอร์โทรศัพท์นะถ้าใครโทรคุยกับผมเนี่ยแล้วมันเด้งที่บ้านเขียวเนี่ยถ้าพี่น้องทักหาผมเนี่ยในนั้นน่ะ ถ้าผมไม่ตอบกลับนะครับมันเป็นไลน์เก่าผมนะมันไม่ขึ้นนะครับพี่น้องต้อง ค้นหาเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับแบบนี้เลยเนี่ยพิมพ์ตามผมเลย ไอ ดี แอท สาม สอง หนึ่ง แซด ไอ บี เอฟ เอ็ม แบบนี้เลยนะครับเนี่ยติ๊กไปที่ ไอ ดี อย่าไปค้นหาที่หมายเลขโทรศัพท์เด็ดขาดนะ ต้องเพิ่มที่ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับ หรือว่าโทรสายตรงมาเลยสงสัยก็ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับ เนื่องจากนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันมีไก่ตัวหนึ่งนะครับที่ผมแบ่งให้พี่น้องไปเนี่ยเป็นพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผมเนี่ย ผมแบ่งไปเป็นลูกเจ้าคำแพงนะครับเป็นไก่ตอนคำแพงที่ ยังเป็นตะกออยู่อ่ะผมก็ปล่อยเดินแล้วมันก็ทับตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย สายตอเดียว นะครับตอเดียวปาก ออกมาเกิดเป็นลูกมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็โตเป็นหนุ่ม ผมก็ ไม่ได้ ก็คือเอาง่ายๆคือผมเนี่ย ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงชนอะไรเงี้ยผมไม่ถนัดเรื่องนี้นะครับผมก็เพาะเห็นว่ามันดีผมก็เพาะไว้ แล้วพอมันเป็นตะกอลูกมันเป็นตะกอมาเนี่ยเขามาขอแบ่ง ผมก็แบ่งไปแบบ ไก่นวมนะครับเป็น ราคาไก่นวมเขาก็ซื้อผมไปแล้วก็เอาไปชน ติดเดิมพันนะครับตีกันชนกันสิบใบเทา ก็ สรุปแล้วนะครับก็ชนะ อันกับหน่อย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับวันวันจันทร์เนี่ยผมจะเดินทางไปชัยภูมิ เพื่อที่จะไปเอาคู่เกิดตัวเมียกลับมานะครับพอดีเอาไปปล่อยไว้นู่นอยู่ สองตัวนะครับเป็น คู่เกิดตัวที่ชนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยผมก็ได้แล้วนะครับ แม่ไก่ คู่เกิดเก่งเพราะว่าตอนนั้นนะตัวเมียนะผมก็เอาไปปล่อยไว้ที่บ้านแฟนนะครับที่ชัยภูมิหมดเลย เพราะว่าผมคัดแต่เอาเฉพาะ แม่ไก่ที่ผมนำเข้ามาเท่านั้นเลยที่อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวผมต้องตามไปเอาแล้วนะครับลูก คำแพงเดี๋ยวจะเอามา ใส่กับ แดงน้อยต่อไปนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับชุดแรกก็เซอร์ไพรส์เลยเดี๋ยวชุดใหญ่นะครับรอฟังข่าวกันให้ดีเลยเนี่ยช่วง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะครับยนปีนี้แหละ เดี๋ยวเรารอฟังข่าวเลยว่าจะเป็นยังไงเนาะอย่างน้อยผมก็ได้ลุ้นนะครับได้มีรอยยิ้มแล้ว นะครับและที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เสียงว่า ไฟหน้าเนี่ยน่าจะเปิดกันเยอะด้วยนะเดี๋ยวผมจะรายงานข่าวให้ทราบนะครับหรือว่าถ้าใครติดตาม เฟซนะครับบ้านฟ้าผมเนี่ยก็จะเห็นผมแชร์ขึ้นมา อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องสุดท้ายนะครับผมขอประชาสัมพันธ์เนาะเนี่ยผมมีสินค้าตัวนี้นะครับเป็นข้าวหมาก ข้าวหมากเนี่ย อ่าเป็นขนมไทยโบราณนะครับที่มีประโยชน์ ของร่มโพชาแนลเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะนะครับ ที่ ผมเชื่อได้เลยว่าท่านทานของผมเนี่ย รสชาตินะครับ จะไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะจะมีความ หวานกำลังพอดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาล ความหวาน ความหอมนะครับ มันจะหอมมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยทำปั๊บแล้วผมส่งเลยพอถึงมือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันกำลังเป็นนะครับเป็นใหม่ๆซึ่งกับตอนที่ช่วงที่กำลังเป็นใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้ความสดชื่นให้ความหอม นะครับและข้าวหมากเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าประโยชน์เยอะมากเลยผมยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะอันนี้คือเอามาจากการวิจัยนะครับของแพทย์เลยที่เขาบอกมา ก็หลักๆเลยนะครับก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เรียกว่าโปรไบโอติกช่วยให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์ช่วยในการขับถ่ายทำให้กระดูกและเม็ดเลือดแข็งแรง มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งต้านไวรัสลดอาการอักเสบแก้ท้องเสียช่วยบำบัดโรคเรื้อรังต่างๆอาทิโรคกระเพาะโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานภูมิแพ้แผลสดอุดมไปด้วยธาตุสังกะสีช่วยบำรุงเลือดทำให้ผิวพรรณสดใสไม่เป็นฝ้าแก้ปัญหาวัยทองช่วยนอนหลับให้ดีขึ้น ผมเนี่ยผมอยากจะแนะนำเรื่องใครนะครับที่ปวดท้องเนี่ยที่ปวดท้องบ่อยๆมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเนี่ยท่านลองเอาข้าวหมากไปทานตอนท้องว่างนะครับ พอเราถ่ายเนี่ยเราจะรู้สึกว่าท้องเราเนี่ยสบายมากเลย เหมือนว่าลำไส้เราเนี่ยไม่เหลือสิ่งตกค้างเลย อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับ หรือว่าใครกินเผ็ดแล้วแสบกระเพาะ ตัวผมเองเนี่ยผมเจอมากับตัวนะครับ กินพริกนิดหน่อยก็แสบกระเพาะ ลองเอาข้าวหมากไปทานนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะ ช่วยได้เยอะเลย หรือว่าใครที่สิวขึ้นนะครับ สิวขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ลองเอาข้าวหมากไปทานนะ ผมคนนึงอ่ะที่มีสิวแบบ ชอบขึ้นตามกรามตามอะไรเนี่ย แบบเนี่ยตามกรามตามริมแก้มนะครับ ก็ทานข้าวหมากนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ที่ผม ลงไว้นะครับ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ สาม สอง หนึ่ง แซด ไอ บี เอฟ เอ็ม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ